เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมามาสู่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะก็ ก็วันนี้จะมา cast เกม LINE Rangers บ้าง อืมจะมา cast LINE Rangers บ้าง ก็จะเอาให้ได้สามร้อยเพชรนะ เอาไว้สะสมตอนเดือนหน้านะ เพราะว่าเดือนนี้ผมไม่เอาแล้วตัวใหม่ ผมว่ามันน่าจะกากผมจะเอาเดือนหน้า จะเอาให้ได้เลย จะเอาให้ได้ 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 เดี๋ยวผมได้สามร้อยเพชรแล้วสามร้อยเพชรแล้วก็จะมา cast กันอีกทีนะก็แค่คราวนี้ก็แค่แจ้งเตือนแต่คราวนี้เราไปเล่น PVP กันดีกว่า อ่าครับ โลโล สี่สิบวิละ ก็ PVP มีแต่คนเก่งๆนะครับ ผมอยากเก่งเหมือนเขามั่ง แต่เขามีตัวแบบ อัลตร้าเยอะอะโอ้โหอันนี้ก็เก่ง ที่ว่าผมบอกว่าเมื่อกี้เขาเก่งอ่ะก็เพราะว่าเขามีตัวเดียว แต่ว่าเขาเออ เขาร่างอัลตร้า เขาทงอัลตร้านะ เขาจะมีวิสัยเร็วมาก ผมเคยลองมาแล้วนะ ก็ไม่เสียเวลาครับ ก็ออกมาเร็วๆหน่อยสิ กูเสียเวลากูวะเนี่ย ครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ ก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันเลย ก็จะเล่นเนี่ยมันขึ้นขึ้นไป ได้แค่เงินสองขีดเองครับ สูงสุด สูงสุดของผมที่ผมเคยเล่น PVP มาเหรอ ก็ทองหนึ่งขีด แล้วก็ไม่เคยได้อีกเลย เคยได้แค่ทองหนึ่งขีดครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยได้อีกเลย อืม แปลกปะล่ะ เฮ้ย เร็วๆดิ ตังกูจังแสนกว่าหายหมดแล้วเนี่ย ครับ ก็ต้องสู้นะครับ ผมไม่กลัวแล้วครับ พี่โก้ ก้งพี่โก้มึงอะ กูไม่กลัวหรอกพี่โก้พี่โก้มึงอะ เออ ผมจะไม่เอาผู้พิทักษ์ไปนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมกากครับ เร็ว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  เร็วเร็วพร้อมเล่นแล้วเนี่ย มาแล้วครับ นี่ตัวนี้มาเลยครับ อันดับแรกนะครับ โอ้โห อะไรอะตีทีเดียวล้มแล้วอะอะไรวะ เฮ้ย อะไรจะเก่งขนาดนั้น อะไรวะ พี่กูทะเลาะกับลูกกูอีกแกไอพี่ พี่ผมทะเลาะกับหลานผมอีกแก ชอบพูดผิดตลอดเลยวะ ยิงดิ เออ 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 ยิง ยิง เอา ยิงครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมีเหลือง เดี๋ยวมีเหลือง แหนคิดว่ามีพิโก้แล้วเก่งเหรอจ๊ะน้อง พิโก้มันยังไม่มี skill เลย จะมาอวดเก่งวะโถ โอ้ย น่ากลัว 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 โอ้กูปล่อยใหม่กูปล่อยใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัว โอ้ยไอ้กากเอ้ยใช้ไอเทมโอ้ยโอ้ยกาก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 โอ้ยกากกากโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ครับแล้วก็จะมาปล่อยตัวนี้กัน ออกไปเลยครับ อ่าเจอมั่งรู้ไหมใครเป็นใคร รู้ไหมไผ่เป็นไผ่ อ่าครับ ก็ต่อไปก็ตัวนี้ดับบี้นี่สำคัญสุดเลยนะครับ ผมว่ามันเก่งสุดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ครับ ปกติแล้วผมจะใช้พวกราชาบาวนะครับแต่พอพอผมมีดับบี้นี่แล้วผมชอบใช้ดับบี้มากเลยเพราะว่าดับบี้มันดี อ่ามันโจมตีได้เก่งกว่า ไม่รู้นะ มันก็มีค่าเท่ากันปะครับ ชนะ ชนะ เฮ้ย เป็นไงพี่บอกแล้วพี่เทพน้อง โอ้ยอย่ามาดูถูก ดูแพงไว้ โธ่ โธ่โธ่อย่ามาดูถูกพี่น้อง อย่ามาดูถูก เดี๋ยวขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ นั่งไหนก็ได้ อย่ามาดูถูกกัน อยากสู้แต่มีไอ้เนี่ย ปุโรหิตอะ มันน่าจะเก่งอะ ฮะ ไอ้ทอดไม่รู้ไปไหน ก็มันมีปุโรหิตอะ เสี่ยงไหม เอาไหม สักรอบไหม